สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง August Tarot Reader นะคะ วันนี้ไม่มี Pick a Card คลิปนี้ไม่ใช่ Pick a Card แต่คลิปนี้จะเป็นเรื่องของ เรามาดูกันในเรื่องของ Energy ราศี ก็จะทยอยลงให้นะคะสำหรับ 12 ราศีเนาะ มาเริ่มกันเลยที่ ราศีมังกรก่อนเลยนะคะว่า เดี๋ยวแจ้งก่อนนะว่าจะลงไว้เป็นรายปักแล้วกันนะ พยายามหาเวลาเนี่ยทำให้ เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้เรื่องของ พลังงานมันจะเปลี่ยนเร็ว เพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวลองดูลงเป็นรายปักก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่า ใครก็ตามที่เกิดราศีมังกร ใครที่ รู้ว่าตัวเองอยู่ในลัคนา รู้ว่าลัคนาอยู่ในราศีมังกรอย่างนี้แล้วกันเนาะ ก็จะดูในคลิปนี้ ส่วนใครที่ไม่รู้ในเรื่องของลัคนา ก็นับเป็นราศี เดี๋ยวจะลง วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ของเดือนมกราเนี่ยไว้ให้ว่าเป็นราศีมังกร เอาเป็นว่าอ่านรายละเอียดในdescription box ก่อนแล้วกันนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวมันจะยาว ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง August Tarot Reader กันด้วยนะคะ บอกก่อนว่าช่องนี้จะไม่อ่านไพ่แบบงมงายนะ มาเช็ค energy กันดูก่อนว่าราศีมังกรเนี่ย ตั้งแต่วันนี้ก็คือที่คุณเปิดมาดูแหละ จนถึงวันที่ 15 พฤษภานะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับปักแรก แล้วก็เดี๋ยวปักหลังค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง มา เริ่มกันเลย สับไพ่แบบเรียลไทม์เหมือนเดิมนะคะ จะไม่ได้ สับไพ่วางเอาไว้ ขอดู energy คน ราศีมังกรปุ๊บ พลังงานธาตุก็มาเลย เดือนนี้เป็นยังไงกันบ้าง มา จะมีทั้งเรื่องราวต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคำแนะนำให้นะคะ ว่าจะไปปรับไปจูนกันยังไง แต่ตอนนี้มาดูกันก่อนว่าในช่วง 15 วันนับจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 15 พฤษภาเนี่ย สภาวะของคุณ energy คุณเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง สิ่งที่เห็นก็คือ บางคนสำหรับคนราศีมังกรจะอยู่ในช่วงของการ รอคอย อะไร รอคอยข่าวสาร รอคอยคำตอบบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น บางคนก็อาจจะเกี่ยวพันหรือข่าวต่างๆเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนะคะ ส่วน บางคนสิ่งที่เห็น แจ้งก่อนว่าเป็น พลังงานรวมนะเป็นการอ่านแบบ General reading นะคะ สิ่งที่เห็นบางคนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเริ่มมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างอาจจะยุติ สำหรับบางคนนะที่เคยมีปัญหาคาราคาซังมาอย่างยาวนานใครอยากจบก็คงจะได้จบเนาะ เพราะว่าเหมือนกับคุณทบทวนสถานการณ์มาสักระยะแล้ว นานแล้วแหละคุณไตร่ตรองมา สักพักใหญ่ๆแล้วต่อการตัดสินใจนี้นะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความรักอยู่ของราศีมังกรเนาะ เห็นชัดเป็นเรื่องของการงาน ที่มีอิทธิพลกับคุณในช่วงปักแรกนี้นะคะจนถึงวันที่15 พฤษภาคมแล้วก็รวมถึงคนธาตุลมกับธาตุไฟเนี่ยมีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้มากๆถามว่าอิทธิพลด้านไหนก็เป็นไปได้ด้วยดี ไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่นะคะธาตุลมก็คือมิถุนตุลกุมแล้วก็รวมถึงธาตุไฟก็จะเป็น เมษสิงห์ธนูราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู ธาตุไฟเนี่ยทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะคะ ที่เห็นเนี่ยธาตุไฟจะมีอิทธิพลต่อภาวะตัวคุณมากในปักแรกนี้แล้วก็ บางคนนิ่งมาสักระยะแล้วทบทวนหรือหาข้อมูลต่างๆต่อการดำเนินชีวิตมาสักระยะแล้วก็เริ่มที่จะมี passion เริ่มที่จะรวบรวมความกล้าในการลุยเริ่มขยันในบางคนนะคะ บางคนเนี่ยติดความใจดีความประนีประนอมต่อสถานการณ์ที่ผ่านมาสักระยะหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เหมือนกับคุณ เหมือนย่อย <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนคุณกินข้าวแล้วก็ รอย่อยตอนนี้เริ่มขับเคลื่อนชีวิตแหละว่าจะเอายังไงต่อนะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวมา ดูคำแนะนำบอกก่อนว่าช่องนี้จะไม่อ่านแบบเอ้ยจะต้องเจออย่างนั้นอย่างนี้เรามาดูว่า energy คุณเป็นยังไงแล้วก็ให้คุณไปปรับเป็นเรื่องของคำแนะนำไปปรับไปรับมือแล้วก็ไปเอาไปใช้กันนะที่นี่อาจจะแตกต่างจากที่อื่นนะคะบอกก่อน บางคนอาจจะงงๆคือเรื่องของดวงอ่ะ มันเป็นเรื่อง ส่วนหนึ่งที่ประกอบในชีวิตแต่จริงๆสิ่งที่มีอิทธิพลต่อชีวิตคนเรานั่นก็คือการกระทำ นะ 70% 80% เนี่ยเป็นเรื่องของการกระทำเลยว่ามันจะไปในทิศทางไหนเรื่องดวงเนี่ยก็ประมาณ 10% 15% อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือจังหวะเวลาและโอกาส ก็คืออีกส่วนประกอบนะคะที่นี่เลยจะเน้นในเรื่องของให้คุณไปปรับแล้วเอาไปใช้ไปรับมือแค่คุณรู้ว่าตัวคุณตอนนี้อยู่ในภาวะไหนเป็นยังไง หรือบางคนว่าอาจจะเจอสถานการณ์กดดันอะไรอยู่ไหมแล้วเราจะไปรับมือกับ สถานการณ์นั้นยังไงแต่จะไม่ใช่เป็นการ ไปอ่านไปฟันธงดวงไปดูว่าจะต้องเกิดอย่างนั้นอย่างนี้ที่นี่ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ อ่ะ ดูคำแนะนำ เนี่ยคุณทำอะไรมาก่อนอ่ะคุณช้ามาเยอะ ด้วยความที่คุณต้องมั่นใจต้องชัวร์ก่อนอ่ะ คุณก็เลยแบบว่า นิ่งๆหาข้อมูลมาก่อนมาเดือนนี้เนี่ยแม้ว่าคุณจะหาข้อมูลมาชัดแล้วเยอะแล้ว คุณเริ่มมีไฟกลับมา ทำงานหรือต่อการใช้ชีวิตแล้วหลังจากที่นิ่ง บางคนอาจจะแป๊กเลยก็ได้ต่อเรื่องของธุรกิจ แป๊กในที่นี้อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของขาดทุนจน พังจนอะไรเนี่ยแป๊กหมายถึงมันไม่เป็นไปตามที่คุณคิดหรือไม่เป็นไปตามที่คุณวางแผนไว้เป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะแต่ตอนเนี้ย คุณเริ่มกลับมาฮึดแล้วแต่มันยังมีความรู้สึกบางอย่างของคุณเนี่ยที่ ไอ้สู้มันต้องสู้แหละ ถือว่าต้องงัดข้อกันเนี่ยกับยุคนี้แต่ว่า ความหวังความฝันคุณวาด แผนต่างๆอะไรเอาไว้มันมีแต่นั่นแหละมันติดอยู่ที่ตัวคุณที่คุณยังแอบคิดเยอะคิดมากกังวล กล่องนี้เห็นชัดบางคน เจอในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมาหรือว่าเจอสิ่งที่เข้ามารุมเร้า ที่ผ่านมา โอ้ confirm energy นะ regeneration ขึ้นที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอเหตุ เข้ามาทำให้คุณเนี่ย จากที่เคยนิ่งๆอ่ะ มันมีภาวะแบบพร้อมลุยพร้อมฟาดฟันแต่หน้าไพ่บ่งบอกชัดว่า ในช่วง15 วันหรือว่าจากวันนี้ไปจนถึงวันที่15 พฤษภาเนี่ย ไม่ว่าจะเจออะไรเข้ามาปะทะหรือเจออะไรเข้ามาท้าทายคุณขอให้คุณใช้ความสงบ <laughs> สยบความเคลื่อนไหวนะ หยุดการเข้าไปปะทะเพราะว่ามันไม่คุ้มกับตัวคุณนะคะ มันจะยิ่งทำให้คุณดำดิ่งสู่ความรู้สึกแย่ๆเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นค่อยๆดูว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันใช่เพราะเราจริงๆไหมหรือมันเป็นเพราะเขาหรือมันเป็นเพราะอะไรตรงไหนที่แก้ได้ก่อนตรงไหนจัดการได้ก่อนก็ค่อยไปดูกันว่าไปรับมือกับตรงนั้น ให้มองสถานการณ์ด้วยสายตาของคนนอกบ้าง บางคนอาจจะงงเอ๊ะมองคนนอกไงก็มันมาหาเรื่องงานนี้มันต้องลุยต้องอะไรมองด้วยคนนอกอย่างเช่นโอเคคนนี้พูดใส่คุณมาอย่างนี้คนนั้นว่าคุณมาอย่างโน้น คุณไม่ต้องเอาความรู้สึกของคุณเข้าไปฟาดฟันตัดสินคุณถอยออกมามอง ว่าถ้าเป็นคนอื่นกำลังมองมาในสถานการณ์นี้ แล้วคุณเนี่ยคือคนอื่นคนนั้น คุณจะเห็นในอีกต่างมุมที่มากกว่าอารมณ์หรือความรู้สึกของคุณในสถานการณ์นั้นเป็นตัวตัดสินคุณจะเห็นความจริงได้ชัดขึ้นแล้วคุณจะรู้ว่าคุณต้องไปทางไหนทำยังไงส่วนใครที่เพิ่งจบอะไรมา อาจจะเป็นเรื่องของงานนะคะ เรื่องของธุรกิจที่คิดว่ามันจบไปพังแล้วแน่ๆเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันจะกลับมาฟื้นฟูใหม่นะคะ regeneration กลับขึ้นมาเห็นชัดเลยแล้วก็เป็นกลับหัวด้วยสำหรับนี้ไพ่กลับหัวไม่ได้อ่านความหมาย ตรงกันข้ามแต่กลับหัวหมายถึงสิ่งที่คุณต้องตระหนัก สิ่งที่คุณต้องเข้าใจ สิ่งที่คุณต้องรู้ ก่อนหรือลงมือทำก่อน เพราะฉะนั้นหมายความว่า อะไรที่มันเคยแย่เคยพัง มันไม่พัง มันจะได้รับกับการกลับมาฟื้นฟูใหม่ แต่ก็นั่นแหละ คุณต้องใส่จินตนาการใส่ความคิด แล้วก็มองดูด้วยสายตาของคนนอกบ้าง มากกว่าเอาความแบบ ตั้งอกตั้งใจมุ่งมั่นจะสำเร็จอย่างเดียวหรืออย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเป็นธุรกิจคุณมองด้วยมุมมองของลูกค้า นะ บางทีคุณอาจจะได้เห็นอะไรที่มันชัดขึ้นและเห็นหนทางได้มากขึ้น แล้วก็ใส่จินตนาการไปว่าใส่มุมมองความคิดไปว่า เอ๊ะ จะปรับแต่งอะไรยังไง ส่วนเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่ามันมี ไพ่ความรักขึ้นมา ตั้งแต่ทาโร่10ใบแรกด้วย ก็สำหรับ energy บางคนของราศีมังกรความรักนะคะ อาจจะจบแล้วจบเลยเนี่ยบางคนอาจจะจบจากหนึ่งคน ไปสักพัก แล้วก็ ด้วยความที่ยังมีความคิดความรู้สึกที่ดีต่อกัน ก็อาจจะ ได้กลับมา return นะ แต่การ return ของคุณบอกก่อน มันไม่ใช่อยู่ๆก็มา return เลย แต่คุณจะได้เรียนรู้เหมือนกับอะไรใหม่ๆ มาตั้งต้นกันใหม่ ทำความเข้าใจกันใหม่ จะเป็นลักษณะอย่างนั้น พูดง่ายๆยังมีพอมีเยื่อใยอ่ะ ยังมีความรู้สึกดีเหลือกันอยู่นะ เหมือนได้เรียนรู้กันใหม่ๆเลย เนาะ นะดูคำแนะนำเพิ่มเติมหน่อย โอ้คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆ เนี่ย regeneration พร้อมกับ transformation มา โอ้ confirm ด้วย new beginning 1ใบ โอเค เคลียร์ความคิดลบๆของคุณออกไปนะคะ ความวิตกกังวลเนี่ยที่คุณมีติดตัวมานะ เคลียร์ตรงนั้นออกไป แล้วก็ลุยเตรียมพร้อมกับศักยภาพที่คุณมี ที่คุณหาข้อมูลมาก่อนหน้านี้คุณมีอยู่ในนั้นอยู่แล้ว งัดมันออกมาใช้ได้แล้วนะ ถึงเวลาต้องลุยละ chapter ใหม่ของชีวิต ก้าวใหม่ของชีวิตมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่ก่อนที่จะไปก้าวเข้าสู่ chapter ใหม่ของชีวิต ตัวคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ก่อน หยุดวิตกกังวล หยุดฟุ้งซ่านก่อนสำหรับในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้มันพร้อมสำหรับคุณแล้ว นะ เนี่ยถ้าเกิดคุณเคลียร์ตรงนั้นได้นะ abundance มาเนี่ยแปลว่าคุณเนี่ยโอกาสในเรื่องของความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ก็จะได้อย่างที่คุณต้องการ เพราะ The Star มามันเป็นตัวแทนความหวังความฝัน ต่างๆเนี่ยให้เห็นว่ามันกำลังจะเป็นจริงนะ อยู่ที่ศักยภาพของคุณ skill ของคุณแล้วแหละว่าคุณจะไปต่อยอดยังไงให้ได้ นะ เนี่ย you are ready เตรียมตัวให้พร้อม หมายความเดียวกันกับอันนี้เลยแปลว่าคุณเนี่ยต้องงัดเอาศักยภาพของคุณออกมา <laughs> สองใบนี้ออกมา confirm ไปเคลียร์ energy ลบให้ได้ ต้องคิดเสมอว่าเราหาข้อมูลมาพรั่งพร้อมเราถอยออกมามองด้วยสายตาของคู่ค้าสายตาของลูกค้าก็ได้สายตาของคนนอกก็ได้เห็นต่างมุมต่างมิติอะไรไปแล้วคุณงัดเอามาวันนี้คุณเตรียมพร้อมมาขนาดนี้แล้วมันจะไม่รอดได้ยังไงฉะนั้นมันต้องรอดคุณต้องฟื้นฟูภาวะตัวเอง บางสิ่งบางอย่างให้ได้นะคะ เพื่อตัวคุณเองเพื่อความฝันความหวังของคุณเองไม่ใช่ของใครนะ โอกาสดีๆเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของอาทิตย์หน้าน่าจะได้เห็นชัดมากขึ้นนะคะ ขอดูหน่อยมีอะไรที่คุณต้องพิจารณาบางสิ่งบางอย่างไหม มันขึ้นมาหนึ่งใบขออนุญาตขยายนะคะ มาคำตอบเดียวกับเรื่องของ Royal Heart แล้วขยายแถวเดียวกับ Royal Heart ด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะทำธุรกิจ ถ้าใครที่ จะซิกแซกหรือค้ากำไรเกินควรหรือหวังที่จะแบบให้ได้ผลประโยชน์ออกมาเร็วๆเพื่อความมั่นคงในชีวิตมั่งคั่งในชีวิตอย่างรวดเร็วบอกเลยพิจารณาใหม่นะ คุณต้องทำทุกอย่างด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์จิตใจที่มีความซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่คุณลงมือทำ Justice มา confirm ด้วยเนี่ย รวมถึงไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเนี่ยให้ดู3ใบ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องถูกต้องชัดเจน ในสิ่งที่ทำแล้วก็ซื่อสัตย์นะไม่เอารัดเอาเปรียบหรือว่าค้ากำไรเกินควรอะไรแบบนี้รู้แหละว่าคุณอยากจะกลับมาฟื้นตัวได้เร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปคิดแบบที่คุณกำลังคิดว่าอยากจะให้มันเร็วๆบางที มันจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดนะคะผลตอบรับออกมาอาจจะเป็นแย่ไปเลยก็ได้บางครั้งมันอาจจะได้กินแค่แป๊บๆกอบโกยได้แป๊บเดียวแต่หลังจากนั้นมันอาจจะพังคลืนไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้น พิจารณาตรงนี้ให้ดีๆนะคะ มาอันนี้จะเป็นอีกหนึ่ง เรื่องของ ดูแลในเรื่องของสภาวะจิตใจแล้วก็เรื่องของสุขภาพสำหรับนี้นะ เนี่ย พาตัวเองไปผ่อนคลายทำอะไรแบบละเมียดละไมให้ได้มากขึ้นนะคะ เห็นได้ชัดเลย บางคนเนี่ย toxic เยอะโอ้บางคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีอยู่ที่บ้านนะ หาเวลาไปนั่งสมาธิต่อหน้าที่คุณวางไม่ว่าจะเป็นหิ้งบูชาโต๊ะหมู่บูชาอะไรที่คุณนับถืออ่ะไม่ได้ fix เจาะจง ว่าจะต้องเป็นองค์ไหนเชื่อว่าคนที่ ราศีมังกรที่มาเจอคลิปนี้น่าจะเห็นน่าจะ รู้เองว่าเป็นองค์ไหนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รูปแบบใดเพราะว่าเชื่อว่าขึ้นมาขนาดนี้คุณต้องมีนะคะ แล้วก็ใครที่อาจจะ ไม่ได้ไปทางนับถือศาสนาไหนถ้าใครมีคริสตัล หรือว่าหิน แบบประมาณอย่างเงี้ยอะไรก็ได้ที่คุณมีนะ ก็เอามาใส่ซะเอามาเพื่อประคับประคองในเรื่องของพลังงานตัวคุณที่มันแกว่งๆไปหรือจะนั่งสมาธิพร้อมกับมีเรื่องของคริสตัลหรือหินเอาที่คุณมีถ้าไม่มีไม่ต้องไปดิ้นรน <laughs> ขนาดนั้นนะแต่ถ้ามีก็โอเคถ้าเกิดว่าไม่มีก็โอเคนั่งสมาธิธรรมดาเพื่ออะไรเพื่อให้ความคิดความรู้สึกของคุณเนี่ยมันเสถียรมันมั่นคงขึ้นแล้วคุณจะเห็นคำตอบของชีวิตคุณจะเห็นวิธีเองนะคะคุณจะรู้ว่าคุณต้องไปแบบไหนไปทำยังไงถ้าคุณยังไม่พร้อมจะนั่งสมาธิไปหา สถานที่ที่คุณรู้สึกผ่อนคลายที่มันแปลกแตกต่างไปจากที่ที่คุณอยู่นะถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันนอนอยู่ที่บ้านนอนอยู่ที่ห้องนอนฉันโอเคแล้ว คือหน้าไพ่บ่งบอกว่าคุณต้องเปลี่ยน energy อ่ะ energy หมายถึงพลังงานถ้าคุณยังอยู่ที่เดิมที่นอนเดิม ห้องนอนเหมือนเดิมมันคือพลังงานเดิมๆมันไม่ได้รับการถ่ายเทไม่ได้รับการเปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้รับการซึมซับพลังงานที่ดีเพราะฉะนั้นพาตัวเองไปอยู่ที่ตรงที่อื่นที่ไม่คุ้นชินแต่ให้คุณรู้สึกสบายใจบางคนอาจจะไปจิบกาแฟ ร้านสวยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณต้องโอเคกับสภาวะนะถ้าร้านกาแฟที่มันบุกเวกโวยวายเลี่ยงก่อนนะเพราะว่าตอนนี้คุณความคิดต่างๆมันอีรุงตุงนางยุ่งเหยิงกันอยู่อยากให้เสถียรความคิดให้ได้มากที่สุด อ่ะ แนะหนึ่งใครมีหิ้งพระของคุณเองโต๊ะหมู่บูชาก็ไปนั่งสมาธิหรือสวดมนต์ตรงนั้นส่วนใครที่แบบไม่ได้ยึดถือในเรื่องศาสนาหรือว่าอะไร ก็ไปในเรื่องของ ทำสมาธิแล้วก็เอาคริสตัลเอาหินที่คุณชอบอ่ะที่คุณรู้สึกมันดึงดูดอ่ะมาถือมาใส่ไว้ไม่ต้องนั่งนานนะเอาแค่คุณรู้สึกสบายแบบไม่ฝืนแล้วหลังจากนั้นคุณจะรู้เองว่าคุณต้องทำอะไรในชีวิตลำดับขั้นตอนแล้วก็เมื่อรู้คุณเขียนขึ้นมาเหมือนใบนี้ คุณเขียนขึ้นมานะคะ คุณเขียนว่าคุณต้องทำอะไรก่อนหลังคุณย่อยสลายความคิดความรู้สึกของคุณนะว่าเอ๊ะ1อันไหนสำคัญ1 2 3 4 5 6จัดลำดับไปเลย A B C อะไรของคุณก็ได้นะแล้วก็มาดูกันว่า อะไรทำได้ก่อนอะไรทำได้หลังหรืออันไหนวางแล้วสำคัญไหมวางไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยตัวคุณจะรู้เองคุณจะเห็นเองนะคะแล้วก็อย่าลืมกลับไปใส่ใจในเรื่องของครอบครัวสำหรับบางคนที่อาจจะห่างๆกันมัวแต่โฟกัสในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตนะโทรหากันบ้างถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปหานะคะใส่ใจกัน ให้สม่ำเสมอนะอย่าทิ้งห่างกันไปแล้วก็บางคนเนี่ยให้กลับมาใส่ใจดูแลในเรื่องสุขภาพด้วย อาจจะละเลยไปนะกลับมารักษาความยืดหยุ่นของร่างกายนะ แล้วก็ ฟังความต้องการของตัวเองให้มากกว่าฟังความต้องการของคนอื่นนะเพื่อเข้าใจตัวเองแล้วคุณจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่คนอื่นต้องการอย่างนั้นอย่างนี้กับตัวคุณเนี่ยมันไปด้วยกันได้ไหมไม่ได้หมายความว่าให้ฟังแต่ตัวเองแล้วเห็นแก่ตัวแต่ให้ฟังเพื่อให้เข้าใจก่อนว่า เราจะไปในทิศทางนี้หรือตามความคิดเห็นของคนอื่นได้ยังไงเราจะรู้แล้วเราจะเข้าใจได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ใช่ให้สิ่งอื่นๆภายนอกมาเป็นสิ่งเร้าแต่เราไปด้วยกันได้ทั้งสองสิ่งทั้งสิ่งเราจากภายนอกแล้วก็ตัวตนของคุณนะคะแล้วก็ ใบนี้ อาจจะต้อง เช็คดวงเป็นระยะระยะเพราะว่าน่าจะกองไม่ใช่กองนี้ <laughs> ราศีมังกรบางคนจะมีความแกว่งมีความไม่มั่นใจไม่เชื่อในเซนส์ของตัวเองนะค่อยๆประคับประคองไปเดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นถ้าใครไม่สามารถมีเวลาหรือใครที่ไม่สามารถนั่งสมาธิได้ก็หาอะไรทำขีดขีดเขียนเขียน จะสวยงามหรือไม่สวยงามก็ได้แต่ว่าให้ตัวคุณอยู่ในสภาวะ ตรงนั้นนิ่งๆดูสักพักแบบเพลิดเพลิน เป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะเมื่อประคองตรงนี้ไปได้แล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นเองว่าอะไรเป็นอะไรในช่วง15 วันจากวันนี้ไปนะคะอ่ะโอเค หวังว่าจะครบถ้วนแล้วดูสำหรับก่อนโอเคครบถ้วนแล้วก็หวังว่าจะชอบกันนะคะแล้วก็เจอกันต่อในคลิปต่อๆไปส่วนใครที่บังเอิญมาเจอแล้วชอบก็กดไลค์ได้แล้วก็รวมถึงจะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ฝากกดติดตามด้วยก็ดีนะคะจะได้เป็นกำลังใจกันโอเควันนี้ไปแล้วนะคะสำหรับราศีมังกรนะวันที่คุณมาดูวันนี้ <laughs> จนถึงวันที่15มกราคมก็ปักแรกอ่ะที่นี่เดี๋ยวจะทำขยับเป็นปักแรกกับปักหลังให้ไปแล้วกันนะคะสำหรับ August Tarot Reader แล้วก็ที่นี่ คลิปอาจจะไม่อ่านยาวมากแต่พยายาม ย่อยให้เป็นหัวข้อหรือสรุปให้มันคุณเข้าใจได้ง่ายมากแล้วเอาไปใช้ได้ง่ายมากที่สุดประมาณนั้นแล้วกันไปแล้วนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ